สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในรายการ Killermorph Story ครับ คุณผู้ชมครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับพี่เก๋าพาซอเปิลนะครับหลบฝุ่นจากเชียงใหม่ลงไปเที่ยวกรุงเทพครับแล้วก็ได้เจอคุณเป้ครับคุณเป้โอเวอร์โดสครับก็ได้รับของที่ระลึกกลับมาหนึ่งตัวนะครับเป็นเสื้อทำให้ผมเกิดไอเดียอะไรขึ้นมาได้ว่าเรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณเป้ดีไหมแล้วก็ไม่ใช่แค่พูดถึงเรื่องราวของคุณเป้เพียงอย่างเดียวนะครับเรามาพูดเรื่องราวที่คุณเป้ชำนาญเกี่ยวกับวงการบอลไพทอนกันดีกว่าครับครับคุณเป้ โอ ดี เนี่ยนะครับหรือว่าเป้โอเวอร์โดสชื่อเต็มนะครับเขาก็จะเรียกว่าเป้ โอ ดี กันจริงๆแล้วชื่อเขาเป็นกิมมิคนะครับเพราะว่าสังเกตว่าตัวหนังสือเนี่ยตัวที่เป็นสีส้มคือ O กับ D เป็นการบอกใบ้ว่าฟาร์มนี้โดดเด่นมากเรื่องยีน โอ ดี ครับมาพูดถึงยีน โอ ดี นี้เรามาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับยีน โอ ดี ที่มาของฟาร์มแห่งนี้เลยดีกว่าครับครับชื่อยีน โอ ดี นะครับหรือชื่อเต็มคือ Orange Dream ความฝันสีส้มว้าวฟังดูแล้วสวยจับใจเลยนะครับยีน Orange Dream เนี่ยนะครับถูกค้นพบแล้วก็ประกาศว่าเป็น morph ระดับ Codominant โดยฟาร์ม Aussie Boy นะครับในปี สองพันสี่ ครับแต่เรื่องราวของความฝันสีส้มของอีตาออสซี่เนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นง่ายๆที่ปี สองพันสี่ นะครับเรื่องราวความฝันของเขาเริ่มต้นขึ้นที่ปี สองพันสอง นะครับโดยเขาได้งูป่าสีออกโทนส้มๆซึ่งดูคล้ายๆพาสเทลที่มี band จากเพื่อนที่ชื่อว่าเอียนครับแล้วก็แน่นอนครับคล้ายๆกับงูในสิ่งที่เรียกว่า Dinger Project ของ breeder ทั่วๆไปงูที่ดูเหมือน normal แต่มีสีส้มมากกว่าปกติแล้วก็เป็นลาย banded ตัวนั้นเนี่ยถูกประคบประหงมเป็นอย่างดีและนับนานวันเข้าออสซี่ก็เริ่มมีความหวังมากขึ้นเรื่อยๆครับว่าเจ้างูประหลาดตัวนี้เนี่ยจะต้องทำเงินให้กับเขามากมายมหาศาลอย่างแน่นอนโดยที่ใครก็ตามที่ผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาที่ฟาร์มเขาเขาก็จะเอางูตัวนี้มาให้ดูและเขาก็มักจะบอกกับเพื่อนเขาว่าคอยดูนะงูตัวเนี้ยจะทำเงินให้กับฉันมากมายเลยทีเดียวโดยเพื่อนๆก็มักจะแซวเล่นๆว่าอ่ะฝันไปเถอะนี่คือความฝันสีส้มของคุณและนี่ก็คือที่มาของชื่อยีนนี้นะครับคือยีน Orange Dream หรือความฝันสีส้มนั่นเองครับลักษณะของยีน โอ ดี นั้นเนี่ยนอกจากจะดูเหมือนพาสเทลที่มีสีส้มมากกว่าปกติแล้วเนี่ยลวดลายยังเป็น banded แล้วก็มี alien eye ค่อนข้างน้อยนอกจากนั้นที่ท้องเนี่ยก็ยังจะมีคล้ายๆ pied marking เอาไว้หลอกตาเราอีกด้วยครับแล้วก็ในปี สองพันสี่ นะครับออสซี่ก็ได้ breed งูเจ้าตัวแห่งความหวังตัวนั้นซึ่งเป็นเพศเมียนะครับเข้ากับเป็นงู het albino นะครับแล้วก็ได้ลูกออกมาสี่ตัวครับสองในสี่นั้นออกมาสีสันเหมือนกับตัวแม่ เรากับรองเท้าข้างเดียวกันแต่คนละด้านเนาะแล้วปรากฏว่ากลายเป็นผู้กับเมียพอดีด้วย นั่นคือ Orange Dream คู่ผู้เมียคู่แรกของโลกเลยครับ ผลที่ออกมาแบบนี้ยิ่งทำให้ออสซี่เนี่ยมั่นใจเป็นมั่นเหมาะว่า Orange Dream จะต้องเป็น codominant อย่างไม่ต้องสงสัย เขาจึงพยายามจับคู่ผู้เมียนั้นประคบประหงมไปจนถึงเวลาอันสมควร แล้วก็พยายามจับสองตัวเนี่ยเข้ามาหา super form ของ โอ ดี ครับ แล้วความฝันของเขาก็สำเร็จ เพราะในเมื่อผ่านมาถึงปี สองพันสิบเอ็ด เขาก็ได้ super โอ ดี ตัวแรกของโลกครับ ลักษณะก็คือเป็นสีส้มสดกว่าปกติ แล้วก็มีลาย banded ที่ชัดเจนกว่าเดิม โดยที่ alien eye แทบจะไม่มีเลยครับครับ จากนั้นก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ของ โอ ดี นะครับในระดับความสว่างของสีส้มในความจัดจ้านของสีส้มขึ้นมาเรื่อยๆ หลังจากที่ Aussie Boy ได้จำหน่ายงูออกไปทั่วโลกนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสายธรรมดากับสาย High Intensity ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยสายธรรมดาเนี่ยแทบจะหมดไปแล้ว ใครก็หันมาเล่นสาย High Intensity กันหมด ก็คือสีส้มจัด contrast จัด แล้วก็สีสว่างตา ซึ่ง Orange Dream เนี่ยจัดเป็นยีนกลุ่ม Light Tenor ยีนที่เรียกได้ว่าสารพัดประโยชน์เอามาก ๆ เลยตอนนี้ว่ากันว่าถ้า Enchi เป็น Light Tenor ขั้นพื้นฐานพาสเทลเป็นตัวที่กำลังจะเอา ผมถือว่า โอ ดี เนี่ยหรือว่า Orange Dream เป็น codominant ที่มาแรงที่สุด ผมคิดว่าน่าจะแซง Enchi ได้ไม่ยากเลยครับ ในขณะที่อเมริกามี Aussie Boy นะครับ Aussie Boy คือพัฒนา โอ ดี เป็นหลัก ในฝั่งประเทศไทยก็มีเป้โอเวอร์โดสหรือว่าเป้ โอ ดี ครับนำเข้างูสายตรงในยุคแรก ๆ เลยที่เป็น High Intensity จาก Aussie Boy เพื่อมาพัฒนาให้อยู่ในคุณภาพที่ทัดเทียมกับต่างประเทศในราคาที่คนไทยจับต้องได้นะครับ แล้วช่วงหลังๆ คุณเป้ก็ยกระดับการพัฒนา โอ ดี ขึ้นไปอีกโดยการสลับสายมาโดยเอา โอ ดี มาจากคิโนวาซึ่งแน่นอนครับคิโนวาก็เป็นฟาร์มที่รับต้นสายลูกงูมาจาก Aussie Boy มาพัฒนาอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันครับ แล้วก็เห็นว่า โอ ดี เป็นยีนที่น่าถือครองแล้วก็เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงสวยงามกันได้ยาวๆ อย่างนี้Killermorph Farm ก็ไม่ได้พลาดนะครับ เรามีทั้งการซื้องูโดยตรงจาก Aussie Boy แล้วก็รับงูที่ผ่านจากคุณเป้เข้ามาในฟาร์มด้วยนะครับ และแน่นอนเราไม่เสียเอกลักษณ์ของเรา เราพยายามผลิต Orange Dream ที่เป็น pied ครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าไม่ว่าจะเป็น โอ ดี วาย บี Pied หรือว่า โอ ดี Enchi Pied โอ ดี Fire Pied อะไรเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นงูที่สวยงามเหมาะแก่การเลี้ยงทั้งเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงและเป็นการต่อยอดไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับ แล้วก็เรื่องราวของ Orange Dream เนี่ยที่พี่เก๋าเอามาเล่าในวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้หวังไม่ได้มุ่งหวังเพียงแต่ว่าให้ความรู้เกี่ยวกับยีนเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันสามารถบอกเราได้ก็คือว่าตราบใดที่เราไม่สิ้นไร้ซึ่งไฟแห่งฝัน ความฝันนั้นจะพลันเป็นจริง ให้เราได้ชื่นใจได้เสมอ ขอเพียงแต่เราไม่ยอมแพ้มันครับ แล้วก็สำหรับวันนี้เรื่องราวดีๆมีสาระจาก Killermorph Story นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมให้กำลังใจพวกเรานะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจทั้ง พี่เก๋าเอง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อบ้าน Killermorph แล้วก็มิส Killermorph คือน้องเฟียสด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะฝากไว้ก็คือ ไลน์ Open Chat นะครับสำหรับคำถามที่ปัจจุบันทันด่วน เราพร้อมเสมอเลยนะครับ ที่จะตอบคำถามอย่างปัจจุบันทันด่วนพี่เก๋าเช็คไลน์บ่อยนะ ทุกคนก็รู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมครับคำถามจะถูกทิ้งไว้ไม่นาน และเราก็จะตอบอย่างปัจจุบันทันด่วนเลยครับ สำหรับวันนี้เนื้อหาเรื่องราวดีๆ มีสาระจากคลิปของ Killermorph Story จบลงเพียงเท่านี้นะครับ พี่เก๋าขอลาไปก่อนสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ